สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เช้านี้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ป้าอรเตรียมอะไรให้ย่าไปวัด นี่นะคะ คั่วแมง คั่วแมง แซ่บหลาย แซ่บหลาย คั่วแมง คั่วกับมือเลย ก็มีแค่นี้นะคะคุณ FC เดี๋ยวมาดูค่ะว่าใครส่งอะไรมาให้ป้าอร นี่นะคะ นี่นะคะ ของก็ได้มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะเปิดให้ดูนะคะทุกคน นี่นะคะ เปิดแล้วนะคะ เปิดแล้วแกะแล้ว โอ้ นี่ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ เป็นหน่อกล้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ บักอย่างงามเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หน่อกล้วย หน่อกล้วย จักแม่นพันธุ์อิหยังป้าอรก็บ่ฮู้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งเนาะ ว่าเป็นพันธุ์หยังก็ได้ พุ้นละ เวลามันออกลูกพุ้นละ เวลามันออกหน่วยพุ้นละ ก็มีทั้งหมดนะคะ ประมาณนะคะ ประมาณ ประมาณ 10 นะคะ 10 สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 10 นะคะ 10 หน่อนะคะพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรก็ขอบคุณนะคะ คุณ FC นะคะ ที่ส่งมาให้ป้าอรนะคะ วันนี้ก็จะไปปลูก ขุดหลุมปลูกนะคะ ก็ได้มาถึงแล้วเมื่อวานนี้นะคะ เดี๋ยวป้าก็เตรียมเพื่อที่จะเอาไปแล้วนะคะ ไปนา ก็จะใส่ซาเล้งนะคะ ไปวันเนี้ย นี่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอให้ผู้ใหญ่นะคะ ที่ส่งนะคะ หน่อกล้วยมาให้ป้าอรก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้เฮงๆ ร่ำๆ รวยๆ นะคะ นี่นะคะ ก็มีแตงด้วยนะคะ แตงที่ป้านะคะ ซื้อมาวันนั้นนะคะ วันที่ป้าไปขายกล่องข้าวที่หมู่บ้านข้างๆ แตงใหม่ๆ นะคะ สดๆ กินหวานๆ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ลีโอ อาลีโอเอ้ย แกว่งหางกระดอกกระดอกกระดอกแต่เช้าเลย ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ย่าก็เตรียมตัวเพื่อที่จะไปวัดแล้ว อาริโอ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ